สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีเอฟซีเบิดทุกท่าน ป้า หน้าแม่น้องแก้มบุ๋ม โพดว่าเขียวแฮง ทั้งเขียวทั้งดำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตากแดดเนาะ จิ้มปุ๋ยใส่มัน มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง การกินเฮาคืออีสังพี่น้อง อันนี้นะ อีสังเนาะ หม้อน้อยนี่ก็หม้อน้อยผู้ใหญ่ใจดี อันฝากมาให้เด้อ นี่เด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วนี่ กำลังขั่วออกออกออก พอดีเป็นตาแพงป้าลุงเอ้ย เห็นว่าแนวนี้นะ ว่าน้อยนี่บ่ได้น้อยเด้อ กินอิ่มเบิดเฮือนแล้วได้แกงหน่อไม้กันเนาะ นี่เฮากำลังขั่วหนูพี่น้อง พ่อน้องแก้มบุ๋มเอาหนูมาตัวหนึ่งเนาะ เฮาก็เลยสิขั่ว ใส่ใบผักใบหญ้า แล้วก็ใส่ใบมะขาม หัวสิงไค แล้วก็ผักบัวลงไปเนาะ ใบบักหูด แซ่บๆ นำกันเด้อป้าลุงเอ้ย ส่ำนี้กะพอกินเบิดเฮือนเลยเนาะ ส่ำอาหารการกินส่ำนี้กะ กินบ่เบิดดอกส่ำนี้ นี่คือหนูเนาะ เพิ่นเอาหนูมาส่งให้กับกะปู จักไปไสอีก สิได้ย่างออกไฮ่ออกนาคือเก่าเด้อป้าลุง คะแนนนี้ ซีมมึงก่อน อร่อยมากเลยจ้า หมู่ดำไฮ่ดำนาแซวๆ แม่น้องแก้มบุ๋มยังบ่ได้ดำพี่น้อง ก็ว่าสิลงมือเลยแหละ ว่าสิดำ คันดำนี่ก็สิได้เที่ยวเอาเนาะ เพราะว่ารถจักรก็มีคันเดียว สิได้เที่ยวย่างนั่นแหละ แต่ละมื้อ ได้เขาเจ้าดำแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แถวข้างบ้าน เขาเจ้าดำแล้วบ่แล้ว เหลือแต่นาเฮาคนเดียว นี่มาเด้อป้าลุงกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีป้าลุง
ขาตั้งกล้องแม่น้องแก้มบุ๋มถือเมือบรรณาการเนาะ ยังบ่ได้เอามา
แซ่บ กินกับขั่วหนู กับซี้นแห้ง
อาหารการกินเฮาก็
แซ่บป้าลุง
มีส่ำนี้เนาะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กินลูกกิน
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงมากินข้าวน้องแก้มบุ๋มเด้อ
กินข้าวแล้วก็พาลูกย่างออกมาอีกปะลุง ข้าวเนาะ ไปบอกว่า
ได้น้ำมากิน
กินข้าวแล้ว น้ำล้นก็เอา
เอาล่ะ ถ้ามันสูงมันใหญ่นะ
เอาข้าวเหนียวใส่เกลือมาลูก กับข้าวอยู่นะ
ไม่ใช่
ล้างมือ
สบายดีพี่น้องเด้อ
กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเศร้านำกันเด้อ
แค่มันไม่เนื้อ
กินลูกกิน มื้อใดก็เห็นแต่หน้าแดดเนาะ แดดคู่มื้อคู่มื้อ มื้อนี้วันหยัง
อาทิตย์
วันอาทิตย์เลย
เสาร์
มื้ออื่นได้ลกกาอะไรนี่
ขายน้ำล้นนะ นี่ก็นะ
ปลามากินอีกที่คั่วหนูนะยังอยู่ใด
เริ่ม
คั่วหนูนะ บ่ได้เค็มเลย ว่าเค็มบ่กี้ กินมือ
ดีได้ เค็มแหละ
ยอมเลย
น้ำมันเค็ม
ของพ่อมึงสด กูบ่ได้สด เทเบิดแล้วบุ๋ม
เอาละ สอง
พอแล้วบุ๋ม เหลือแต่แก้มบุ๋มกินคนเดียวป่ะลุง นางกิกิไปต่อน้ำ ไปต่อน้ำออกให้แม่ ว่าต่อน้ำนำเขาเจ้ามาเนาะ ไดมันอันน่ะบ่ลอยเห็นแต่อันนั้นมันหัว กุมต่อหน้ามันกระเถิกหนักน้องปะลุง เพราะว่าเฮาใดเฮายังบ่แม่นใดตัวเองเนาะยังไปต่อหน้าเนาะเขาเจ้า แต่เฮือนเขาเจ้ามา แม่น้องแก้มบุ๋มยังบ่มีใด ซักผ้าซักแพรก็ต้องได้ไปต่อเอา เอาเลยเด้อคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายดี